สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบสอง นะคะ ก่อนที่เราจะไป เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนที่ สามสิบสอง นะคะ ความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรียนเนื้อหา เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะ เรามาร้องเพลงพายเรือน้อยกันก่อนนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้ว เราไปเริ่มร้องเพลงกันเลยค่ะ
พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงพายเรือน้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูเนื้อหาการเรียนเลยนะคะ ว่า มีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหานะคะในความปลอดภัยนะคะ หนึ่งความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูเลย อ่า ก่อนอื่นเรามาดูประเภทของยานพาหนะนะคะ ก็มียานพาหนะทางบกนะคะ ยานพาหนะทางน้ำ ยานพาหนะทางอากาศนะคะ เรามาดู ยานพาหนะทางบกกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ยานพาหนะทางบกเราใช้อะไรเดินทางในทางบกคะเด็กๆ อ่าก็จะมีรถยนต์ใช่ไหมคะ รถจักรยานแล้วก็รถไฟนั่นเองนะคะ เราใช้เดินทางกันในทางบกนะคะ ต่อไป เรามาดูยานพาหนะทางน้ำนะคะ เราจะเดินทางทางน้ำเราใช้อะไรนะคะเด็กๆอ่าเราก็จะใช้เรือนะคะ ก็จะมีเรือยนต์เรือพายนะคะ เรือมีหลายชนิดนะคะหลายแบบนะคะ ต่อไปเจ็ตสกีอ่า เจ็ตสกีก็สามารถใช้เป็นยานพาหนะทางน้ำได้นะคะ ใช้ใน ระยะสั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดู ยานพาหนะทางอากาศกันนะคะ มีอะไรบ้าง อ่าเครื่องบินใช่ไหมคะ ไปเฮลิคอปเตอร์ จรวดนะคะ อ่ะอย่างเครื่องบินลำนี้นะคะจะเป็นลำใหญ่สามารถบรรจุคนได้ เป็นร้อยคนนะคะเด็กๆสามารถ ใช้เดินทางทางไกลนะคะ ต่อไปเฮลิคอปเตอร์นะคะ เฮลิคอปเตอร์นี้สามารถเดินทางได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ เขาจะใช้ใน ทางทหารมากกว่านะคะเฮลิคอปเตอร์นะคะ ต่อไปจรวดนะคะ จะใช้สำหรับนักวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อเป็นยานพาหนะออกไปนอกโลกเพื่อไปสำรวจดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆนอกโลกนะคะ นี่คือพยานยานพาหนะทางอากาศนะคะเด็กๆ นะต่อไป มีคำถามท้ายคลิปนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆว่า ยานพาหนะมีกี่ประเภท แล้วก็มีชื่ออะไรบ้างนะคะถ้าเด็กๆตอบถูกนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถติ๊กถูกที่เด็กๆตอบได้นะคะแล้วก็เอามาส่งคุณครูนะคะพร้อมใบงานนะคะแล้วก็การบ้าน อาทิตย์หน้านะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะก่อนจาก คลิปนี้ไปนะคะคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะอย่าลืมทำการบ้านนะคะแล้วก็ ทำใบงานมาส่งคุณครูอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ